สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับช่อง YouTube ลิ้งค์ดูบอลครับ ช่องที่สามารถติดตามบอลสด ทุกคู่ทุกลีกที่น่าสนใจครับ มีไฮไลท์ฟุตบอลและข่าวสารฟุตบอลอีกมากมายครับ ก่อนจะไปรับชมฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดผลบอลและโปรแกรมบอลที่น่าสนใจ วันนี้วันพุธที่ สาม มกราคมครับ จะมีคู่ไหนน่าสนใจ ก่อนอื่นเลยเรามาดูผลบอลของเมื่อวานกันก่อนเลยครับ ลีกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเวสต์แฮมยูไนเต็ดเสมอกับทางด้านไบรตัน ศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับ ลีกลาลีกาสเปน คู่แรกครับเกตาเฟแพ้ให้กับราโยบาเยกาโน ศูนย์ประตูต่อสองครับ คู่ที่สองเรอัลโซเซียดาเสมอกับทางด้านอาลาเบสหนึ่งประตูต่อหนึ่ง คู่สุดท้ายบาเลนเซียชนะบียาเรอัลสามประตูต่อหนึ่งครับ สำหรับใครที่อยากรับชมการวิเคราะห์บอลคู่ต่อคู่สามารถกดตัว ไอ มุมขวาบนเพื่อรับชมได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นผลบอลคร่าวๆสำหรับผลบอลที่น่าสนใจของเมื่อวานนะครับสำหรับวันนี้คู่บอลที่น่าสนใจจะมีอะไรบ้างมาดูกันเลยครับ ศึกแรกของวันนี้ครับลีกลาลีกาสเปน คู่แรกครับกรานาดาพบกับคาดิส คู่ที่สองครับเรอัลมาดริดพบกับมายอร์กา คู่ที่สามเซลตาบิโกพบกับเรอัลเบติก คู่ที่สี่คิโรนาพบกับแอตมาดริด ศึกต่อมาเป็นของลีกฝรั่งเศสซุปเปอร์คัพปารีสแซงแชร์กแมงพบกับตูลูส ศึกสุดท้ายของวันนี้ครับลีกโคปาอิตาเลียครับ คู่แรกครับอตาลันตาพบกับซัสโซโล และคู่สุดท้ายของวันนี้ครับ เอ เอส โรมาพบกับเครโมเนเซ่ ส่วนทางด้านใครที่อยากดูบอลสดนะครับ สามารถติดตามได้ที่ลิ้งค์ดูบอลได้เลยครับ เราจะมีการไลฟ์สดทุกวันทุกคู่ทุกลีกให้ทุกท่านได้ชมอย่างแน่นอนครับสำหรับวันนี้คู่บอลที่น่าสนใจคร่าวๆ ก็จะมีประมาณนี้ครับ ใครอยากดูเต็มๆ สามารถเข้าไปดูได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท linkdoball ดอท คอม หรือ แอดไลน์ แอท แอล ไอ เอ็น เค ดี โอ แอล แอล สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ